แบบนี้ไง
หนึ่งวันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำอะไรคะ
จะมาสอนเอาเอ็นตาแบบนี้
อ่าเริ่มสอนได้เลยค่ะเริ่มสอนได้เลยค่ะอันดับแรกต้องทำไงคะ
มีค่า มี มีค่าสะบัดเท้ากับสะบัดมือด้วยค่ะ
อ๋อทำยังไงล่ะคะทำให้ดูหน่อยดิคะโชว์หน่อยคะ อ๋อนี่คือการวอร์มก่อนใช่ไหมคะ ต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องวอร์มก่อนออกกำลังกาย
เหมือนที่คุณครูว่าสอนดีค่ะ
เหมือนคุณครูไหนสอนนะคะ
ครูอัพค่ะที่โรงเรียนที่
ครูออฟสอนเหรอคะ
ครูอัพสอนที่แบบนี้ค่ะ
อ๋อครู อ๋อ
แบบนี้
อ๋ออันนี้ครูออฟสอนมาเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าครูออฟใจดีไหม
ใจดี
ครูออฟน่ารักไหมคะ
น่ารัก
ออแกรักครูออฟไหมคะ
รัก นับน้ำหนักก่อน
อ่า
แบบนี้แบบนี้
อ่าต้องนับด้วยไหมคะ
ไม่ไม่ต้องนับค่ะ
อ้าวมันต้อง up and
สวนค่ะ
มันต้องพูดด้วยไหม up อะไรนะ
Up and down ค่ะ
up and down นะคะอ้าวเริ่มค่ะ
หรือคุณหรือคุณครูเอา หรือคุณครูพูดเองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูพูดเองนะคะ อ้าวพูดด้วย
อ้า ฮาดิฮ่าฮ่าฮ่า
เออ ผ่าเลย
อ้า Down
อ้าวเริ่มท่าที่หนึ่งค่ะสอนด้วยดิพูดสอนด้วยดิ
Up and down
หันหัน
And down
หันมาทางกล้องดิ
Up and down
อ่ะ
Up and down
อ๋อต้องทำอย่างนี้เหรอคะท่าที่สองท่าที่สองทำไงคะ ท่าที่สองมีมีไหมคะอ่ะอันหนึ่งสองอ๋อ อ๋อนี่คือท่าออกกำลังกายนะคะ อ้าวท่าที่สามนะคะท่าที่สามมีไหม ท่าที่สามทำไงคะ อ๋อหันมาทางกล้องดิ เราอธิบายด้วยอันนี้คือท่าอะไรคะ
Up and down
up and down นะคะอ้าวต่อต่อไปมีท่าอะไรอีกคะ
ต้องพูดภาษา ต้องพูดมีภาษาด้วย
อ่าต้องมีภาษาด้วยอ่าพูดพูดสิครับ
ภาษาโดเรมอนครับ
อ่าภาษา ภาษาโดเรมอนพูดยังไงคะ
ภาษาโดเรมอนครับ
ครับโดเรมอนนะครับอ้าวเริ่มนับ
ภาษาโดเรมอน
ครับต้องทำไงครับ
ภาษาโดเรมอนครับ
ภาษาโดโดเร
ครับแบบนี้ต้องว่าด้วย
อ๋อ ต้องไหว้ด้วยเหรอครับ
ภาษาโดเรมอนครับ
ภาษาโดเรมอนครับ
ครับ
อ๋อ แล้วมีท่าอะไรอีกครับ
ภาษาโดเรมอนค่ะ
มีท่าอะไรอ๋อมีครับมีค่ะมีท่าดันพื้นไหมโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
ค่ะ มีค่ะ
ไหนคุณครูโชว์ท่าดันพื้นให้ดูหน่อยดิคะ
มีแขนเดียวค่ะ
อ๋อดันพื้นแขนเดียวด้วยเหรอคะอ้าวเดี๋ยวครู่นะคะอ้าวดูนะคะคุณครูอ้าวหนึ่งสอง โอ้โหแข็งแรงมากเลยอ่ะ อ้าวสอง อ๋อแล้วถ้าดันพื้นสองแขนมีไหมคะ
มีค่ะ
อ่าลองทำให้ดูโชว์หน่อยค่ะ เอาขาขาอยู่อย่างนั้นเหรอขาต้องลงหมดสิ ขาอีกข้างหนึ่งอ่ะ อ๋อ นี่คือท่าดันพื้นใช่ไหมคะ อ๋อ วันนี้พบกับครูออร์แกนนะครับพาออกกำลังกาย
ต้องลองไปดูอีก
โอ้ใช่ไหมคะอ๋อนี่ คุณครูออร์แกนสอนท่าดันพื้นที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
แล้วมีท่าอะไรอีกคะ